เพจคนระเหวสวัสดีครับเมื่อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านปากห้วยเดียด้วยครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงแล้งๆของ บ้านปากห้วยเดียนะครับ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้แหละครับ ทางนี้จะออกไปพูดนะครับ ออกไปบ้านข่าวได้นะครับ เส้นนี้จะ เป็นเส้นทางหลวงชนบทนะครับ จากบ้านไม้ห้วยคนท้าไปบ้านข่าวนะครับ ออกไปบ้านข่าวได้ อันนี้คือขากลับแล้วนะครับ ออกมาจาก บ้าน ไม้ห้วยคนท้าออกไปทั้ง บ้านปากห้วยเดียนะครับ นี่คือบ้านปากห้วยเดียเด้อพี่น้อง พอเห็นบรรยากาศดีๆผมก็เลยเก็บมาฝากครับสำหรับบ้านปากห้วยเดียตรงนี้ก็นาบริเวณโรงเรียนนะครับเนี่ยโรงเรียน บ้านปากห้วยเดียครับ บรรยากาศดีครับครับสำหรับบ้านปากห้วยเดียเนาะบ้านปากห้วยเดียก็เป็น ช่วงที่ภูเขาขาดเนาะครับ ภูเขาสองเทือกเขามาขาดตรงบ้านปากห้วยเดียนี่แหละพี่น้อง ฝั่งหนึ่งก็เป็นภูเล่นค้าอีกฝั่งหนึ่งก็เทือกเขาบางเฮยเนาะครับ นี่คือ บรรยากาศ ใน ถนนบายพาสของบ้านปากห้วยเดื่อนะครับ นี่จะมีป้ายบอกนะครับชัยภูมิซ้ายบ้านเข้าก็ซ้ายนะครับเลี้ยวมาเรื่อยๆก็ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง จะเป็นถนนสองเลนเนาะสมัยก่อนให้เป็นดินแดงนะครับเส้นนี้เป็นดินแดง เป็นหิน น้ำนอนะครับก็เที่ยวยากเนี่ยจังน้อยอันนี้เพิ่นพัฒนาเป็นถนนลาดยางแล้วก็สะดวกสบายขึ้นเยอะ